สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อบ้านพาซ่อมงานซ่อมเครื่องใช้ภายในบ้านเป็นเรื่องง่ายๆ คุณเองก็ทำได้นะครับ วันนี้พ่อบ้านพาซ่อมจะพาเพื่อนๆนะครับมาติดตั้งนะครับแผ่นป้ายทะเบียนที่ได้มาใหม่นะครับ เข้ากับตัวกรอบตัวนี้นะครับเพื่อนำไปติดตั้งกับตัวมอเตอร์ไซค์คันนี้นะครับซึ่งเป็นเวฟ125 ปี 2023 ครับตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวกรอบแผ่นป้ายทะเบียนนะครับก็จะมี น็อตยึดนะครับ มาให้พร้อมเลยนะครับเพื่อนๆก็จะมี น็อตตัวใหญ่นะครับสำหรับยึดตัว แผ่นป้ายทะเบียนนะครับเข้ากับตัวรถมอเตอร์ไซค์นะครับแล้วก็ตัว ยึดนะครับ แผ่นกรอบทั้งสองชิ้นนะครับเข้าด้วยกันนะครับเพื่อนๆก็จะมีรูน็อตยึดทั้งหมด4ตัวนะครับข้างละ2นะครับเพื่อนๆสำหรับกรอบทะเบียนแบบนี้นะครับจะมีวิธีการติดตั้ง2วิธีนะครับเพื่อนๆ บางท่านอาจจะใช้วิธีนะครับใส่น็อตยึดเข้าไปตรงนี้ก่อน2ตัวนะครับเสร็จแล้วก็ใส่แผ่นป้ายทะเบียนเข้าไปก่อนเลยครับ เสร็จแล้วก็ใส่น็อตยึดนะครับแผ่นป้ายทะเบียนทั้ง4ด้านแล้วก็ค่อยไปติดตั้งกับตัว รถมอเตอร์ไซค์อีกทีนะครับหรือบางท่านนะครับ จะติดตั้งนะครับตัวแผ่นรองนะครับตรงนี้เข้าไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วค่อย ตั้งแผ่นป้ายทะเบียนเข้าไปทีหลังนะครับเพื่อนๆ แต่พ่อบ้านพาซ่อมนะครับจะเลือกเอาวิธีหลังนะครับเพื่อนๆเพราะ ดูแล้วก็น่าจะง่ายที่สุดนะครับมาดูวิธีการกันเลยครับเพื่อนๆ ขั้นตอนแรกนะครับเพื่อนๆใช้แผ่นรองตัวกรอบแผ่นป้ายทะเบียนนะครับชิ้นที่เป็น ตัวรองนะครับเพื่อนๆ ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับลองเทียบดูก่อนนะครับเพื่อนๆ ถ้าปิดบังแบบนี้ก็คือเนี่ยแบบนี้ก็ไม่ได้นะครับก็คือต้องอยู่ลักษณะนี้ครับเพื่อนๆลองตั้งแนวอื่นดูก็ ต่ำเกินไปนะครับ ผมเลยใช้วิธีนี้ครับเพื่อนๆใช้ลักษณะแบบนี้นะครับเสร็จแล้วใช้น็อตนะครับตัวใหญ่นะครับใส่แหวน เหลี่ยมเข้าไปนะครับเพื่อนเนี่ย เสร็จแล้ว ใส่ตรงไปใน รูยึดตรงนี้แล้วครับ อีกตัวนะครับเพื่อนก็ใส่แหวนเข้าไปอีกเหมือนกันครับ แหวนเหลี่ยมนะครับเพื่อน ใส่เข้าไปครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆใส่แหวนทั้งสองชนิดนะครับเพื่อนๆอันนี้จะเป็นแหวน อีแปะนะครับเรียกตามลักษณะคล้ายเหรียญอีแปะนะครับเป็นเหรียญโบราณสมัยก่อนนะครับเพื่อนๆ แล้วนี่ก็คือ แหวนสปริงนะครับเพื่อนๆ ก็จะเป็นลักษณะมี รอยตัดนะครับ ลักษณะเนี่ยจะมีรอยตัดตรงนี้ครับเพื่อนๆนะครับ แหวนสปริงมีประโยชน์เพื่อที่จะให้น็อตนะครับไม่คลายนะครับเพื่อนๆเราจะใส่แหวนอีแปะเข้าไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วค่อยใส่แหวน สปริงนะครับเพื่อนๆ ใส่หลวมๆไว้ก่อนก็ได้ครับเพื่อนๆ นี่ครับ เสร็จแล้วก็ไปใส่น็อตอีกฝั่งหนึ่งเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆเราใส่แหวนนะครับ ด้านหลังนะครับแล้วก็ใส่น็อตตัวเมีย จนครบทั้งสองด้านแล้วครับเพื่อนๆขั้นตอนต่อไปก็คือการ จัดวางเพื่อให้ ได้ระดับขนาดเสมอกันนะครับซ้ายขวานะครับเพื่อนๆเสร็จแล้วเราก็ขันน็อตด้านหลังนะครับ ดันเข้านะครับ ซ้ายขวาให้เท่ากันนะครับเพื่อนๆไม่เอียงแล้วนะครับเสร็จแล้วก็ใช้ ประแจเบอร์10นะครับ ขันให้แน่นครับเพื่อนๆ ตัวน็อตจะไม่หมุนตามนะครับเพื่อนๆเพราะว่ามีแหวนล็อกนะครับตรงนี้ แหวนที่เป็นรูปลักษณะสี่เหลี่ยมนะครับ หมุนให้แน่นทั้งด้านซ้ายและขวานะครับเพื่อนๆ การที่เรามี แหวนสปริงติดตั้งเข้าไปด้วยนะครับจะทำให้ เวลาที่เราขับรถไปนะครับจะสั่นสะเทือนนะครับจะไม่ทำให้น็อตนะครับคลายนะครับเพื่อนๆทำให้น็อตมีความแน่นหนาขึ้นนะครับ เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปนะครับให้เรา นำแผ่นป้ายทะเบียนนะครับ สวมเข้ากับ ตัวกรอบด้านนอกนะครับเพื่อนๆเสร็จแล้วเราก็นำแผ่นป้ายนะครับ ไปประกบกับ แผ่นรองที่ติดกับตัว มอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วก็ใช้ น็อตนะครับยึดด้านข้างนะครับเพื่อนๆ ก็จะมีน็อตตัวผู้แล้วก็น็อตตัวเมียนะครับ ใช้นิ้วชี้นะครับดันน็อตตัวเมีย นะครับเอาไว้นะครับ เสร็จแล้วก็ใช้ไขควงหมุนนะครับ หมุนไม่ต้องแน่นมากครับเพื่อน พอประมาณนะครับเสร็จแล้วค่อยมาตกแต่งอีกทีนะครับ นะครับน็อตยึด ด้านข้างนะครับเพื่อนๆ ใช้นิ้วดัน น็อตตัวเมียเอาไว้นะครับ เสร็จแล้วก็ใช้ มืออีกข้างนะครับหมุนไขควง ให้เพื่อนๆระวังขอบตรงนี้เอาไว้ด้วยนะครับเพื่อนเพราะว่า จะคมมากนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเพื่อนให้เพื่อนๆใช้ครีมนะครับหนีบน็อตตัวเมียไว้นะครับเพื่อนๆหนีบน็อตตัวเมียที่ด้านในเอาไว้นะครับ เสร็จแล้วก็ใช้ไขควง ขันน็อตตัวผู้ให้แน่นนะครับ ครับด้านหนึ่งนะครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆสังเกตตรงขอบเนี่ยครับถ้าหากว่าไม่เสมอกันนะครับเพื่อนๆใช้ครีมนะครับ หนีบอีกเหมือนกันนะครับ หนีบให้เท่ากันนะครับ เสร็จแล้วก็ใช้ไขควงครับหมุนเข้าไปเลยครับ หมุนให้แน่นครับ เท่ากันแล้วครับเพื่อนๆ ขยับกล้องออกห่างหน่อยนึงครับ โอเคแน่นหนาดีแล้วครับเพื่อนๆเสร็จแล้วครับเพื่อนๆการติดตั้งแผ่นป้ายทะเบียนเข้ากับกรอบนะครับ ก็แน่นหนาสวยงามทีเดียวนะครับก็ลืมบอกเพื่อนๆไปนะครับสำหรับตัวแผ่นป้ายเสียภาษีนะครับผมได้ติดตั้งเอาไว้แล้วที่ ตะกร้าหน้ารถนะครับเพื่อนๆก็ ดูสวยงามทีเดียวครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องพ่อบ้านพาซ่อมแล้วก็อย่าลืมกดที่กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาเพื่อนๆไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ